ดราม่าไม่จบ นางเอกดาวดับแฉแหลกอดีตแฟนมีสัมพันธ์สวาทหญิงอื่น ยิ่งกว่ามหากาพย์ไปซะแล้วสำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวชาวจีนอย่างเซิงสวง ที่เจอพิษข่าวฉาวสารพัดจนแทบไร้ที่ยืนในสังคมบันเทิงจีน สืบเนื่องมาจากมรสุมลูกแรกที่เธอโดนแฉว่าทอดทิ้งลูกอุ้มบุญที่เกิดกับอดีตแฟนหนุ่มหลังเลิกลากัน เป็นเหตุให้ต่อมาเจอขุดคุยเรื่องฉาวๆอีกสารพัด แต่ล่าสุดดูเหมือนคดีจะพลิกซะแล้วหรือเปล่าหลังเจิ้งสวงแฉกลับอดีตแฟนหนุ่มว่า สาเหตุที่เธอเลิกลากับเขาก็เพราะว่าเธอถูกนอกใจ พร้อมแฉภาพของหญิงสาวนางหนึ่งที่กำลังมีสัมพันธ์สวาทกับอดีตแฟนหนุ่มของเธอ เจิ้งสวงบอกด้วยว่าเธอต้องเจ็บปวดอย่างมาก และตกอยู่ในฝันร้ายตลอดมาหลังทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนทำไมเธอถึงเพิ่งมาพูดเอาจนป่านนี้ ก็เพราะว่าเธอรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นน่าอายและไม่ควรเผยแพร่ให้ใครรู้ แต่มาถึงวันนี้เธอรู้สึกว่าคงต้องปกป้องตัวเองบ้างแล้ว